กระจ่างเลย นิกกี้ พูดเองจากปากเหตุผลเลือกนุ่นเล่น MV อรัชพร จากกรณีเมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมานิกกี้ณฉัตรปล่อยเพลงใหม่ใช้ชื่ออดีตคนรักอย่าง ก้อยอรัชพรเป็นชื่อเพลงแฟนคลับเศร้าเป็นเพลงที่แต่งไว้เมื่อ 3 ปีก่อน แต่ปัจจุบันทั้งคู่ได้เลิกรากันไปแล้วงานนี้ได้สาวๆคนดังหลายคนมาร่วมเล่น MV ทั้งเอวาและนุ่น สุทธิภา โดยนิกกี้ณฉัตรปล่อยเพลง อรัชพร ในวันเกิดวันที่ 25 มีนาคม 2566 featuring กับ ทีฮอตความหมายพูดถึงผู้หญิงที่เป็นที่รัก แม้เจ้าตัวจะเจ้าชู้แต่ก็รักและไม่มีทางทอดทิ้ง เป็นผู้หญิงที่คิดว่าเป็นรักสุดท้าย อยากแต่งงานใช้ชีวิตด้วย ใน MV ได้มีสาวๆหลายคนมาร่วมเล่น MV หนึ่งในนั้นมีน้องสาวคนสนิทอย่าง นุ่นสุทธิภา มาเล่นเป็นอรัชพรในมุมรักสัตว์และเอวามาเล่นเป็นอรัชพรในมุมเล่นกีฬาเก่ง เนื้อเพลงบอกว่าผู้หญิงชื่ออรัชพรที่ผู้ชายคนนี้พร้อมจะยอมทุ่มเทแต่งงานด้วย สินสอดเท่าไหร่กี่ล้านก็ยอมผ่อน โดยตอนท้ายของ MV นิกกี้ยังเขียนคำแปลของอรัชพรแปลว่าบริสุทธิ์ และประเสริฐแต่สำหรับผมอรัชพรแปลว่าที่รัก ล่าสุดในช่อง YouTube ของเอวาปวรวรรณช่องซันฟลาวาว่าได้ทำ vlog พูดคุยกับนิกกี้ณฉัตรขณะอยู่ในกองถ่าย MV เพลงอรัชพรโดยเอวาได้ถามนิกกี้ถึงเหตุผลที่เลือกตนและนุ่น และสาวๆคนอื่นมาเล่น MV งานนี้นิกกี้ตอบเองว่า ตื่นเต้นมากเพลงนี้พี่ปอนทีฮอตเป็นคนแต่ง จริงๆที่ชวนน้องเอวามาเพราะพี่ก้อยเขาเป็นคนคิด เขาอยากให้ผู้หญิงที่มาออกเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวช่อง เขาก็นึกถึงน้องเอวาน้องนุ่นที่อยากให้มา